ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่เราได้มาพบกับคุณลุงเฉียมเจียมสุภานะครับปรัชญาแห่งบ้านรางไม้แดงนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับผม
ครับก่อนอื่นต้องขออยาก ทราบความเริ่มต้นนะครับความเป็นมาของลุงเฉียมเจียมสุภาหน่อยครับ
ครับก็ใน เริ่มต้นชีวิตก็ผมก็ลูกเกิดชาวนาโดยกำเนิดนะครับพอหลังจากนั้นมามาพศ สี่สิบสี่ทับสี่สิบห้า <coughs> ก็มีการเปลี่ยนแปลงตั้งศูนย์ข้าวชุมชนขึ้นมานะก็ได้เรียนรู้จากภาคเกษตรเป็นโรงเรียนเกษตรกรแล้วก็มีการสับเปลี่ยนมีการทดลอง นะมีการทดลองในแปลงนานะครับวิถีชีวิตเดิมๆนั้นนะที่ที่ใช้กันมาก็ มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะก็ได้สั่งสอนมา หลังจากนั้น ก็ได้มาเข้าร่วมกระบวนการกับโรงเรียนเกษตรกรนะครับก็มาสับเปลี่ยนเดิมๆเราใช้ เมล็ดพันธุ์นะ ก็ มากพอสมควรนะสามถึงสี่ถังหรือว่า สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับแต่ถ้า แต่ขณะเดียวกันที่เราได้รับการเรียนรู้จากโรงเรียนเกษตรกรนะเราก็หันมาใช้ อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ครับ
เอาความคิดยังไงนะครับในการพัฒนาชุมชนครับ
เดิมนะ วิถีชีวิตชุมชนนะเดิมๆก็ยังไม่มีการพัฒนาอะไร เราก็คิดว่า <coughs> เราต้องเริ่มต้น นะฮะเริ่มต้น สร้าง ชุมชนให้มาเอ่อเกิดความเข้มแข็งในด้านการเกษตรเพื่อที่จะได้มีการต่อรองกับทางโรงสีหรือว่าภาครัฐได้ หลังจากนั้นพอคิดแล้ว เราก็เริ่มทำกันขึ้นมานะฮะ
แล้วผลงานที่สำคัญที่ผ่านมาของลุงนะครับ
หลังจากนั้นมาพศ สี่สิบเก้า หลังจากศูนย์ศูนย์ส่งเสริมและผลิตพันธุ์ข้าวชุมชนตั้งอยู่ที่หมู่หกนี้ก็ได้รับความรู้จากโรงเรียนเกษตรกรและก็มีเทคนิคในตัวเองที่เราได้ทำกันขึ้นมานะพศห้าสิบเอ็ดทาง ภาคเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดก็เล็งเห็นว่า เป็นผู้นำตัวจริงก็ส่งเข้าไปประกวดนะตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดและเขตจนระดับประเทศก็ผ่านการ เกณฑ์การตรวจของ ภาค ภาคเกษตรโดยตลอดนะครับ
แล้วลุงมีการนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างไรในกับชุมชน
ครับไอ้ตรงนี้เป็นที่แน่นอนเลยวันนี้นี่นี่เป็นจิตใจของผมเลยผมไปได้รับความรู้ ผมไปอบรม ได้รับความรู้มาก็มาทดลองทำด้วยตัวเองฮะพอมาทดลองทดลองทำด้วยตัวเองได้ผลก็ บอกให้เพื่อนกลุ่ม ฮะเข้ามาร่วมทำแล้วก็สอน สอนในในกลุ่มให้ร่วมทำแล้วก็มีเครือข่ายตอนนี้มีเครือข่ายอยู่หกตำบลครับ
และผลงานที่โดดเด่นที่มองเห็นเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่ทำไปแล้วนะครับ
ในส่วนตัวผมผลงานที่โดดเด่นก็คือทำมาเมล็ดพันธุ์ข้าว นะ
ครับเมล็ดพันธุ์ข้าว
พอใช้ในชุมชนนะ ขยายไปทั้งตำบลและขยายทั้งจังหวัดและทุกวันนี้ออกจาก ต่างจังหวัดไปทางภาคใต้บ้างแล้วแต่ว่าทาง ภาคไหนที่จะต้องการเมล็ดพันธุ์ก็มีโควต้าเข้ามาก็ผมก็ผลิตให้
สรุปว่าท้องนาในในเขตของรางไม้แดงเนี่ย เราจะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับเป็นส่วนใหญ่ประมาณสี่ร้อยไร่
ครับ
อ่า
ไม่ได้ขายเป็นข้าวเปลือกไม่ได้อะไร
ไม่ได้ขายเป็นข้าวเปลือก
ครับ
การทำเมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าวนะเอาต้องเอาแม่พันธุ์มาทำนะชั้นชั้นพันธุ์หลักมาทำทำไมก็เดินมายี่สิบห้าคนนะทำกันไม่ได้ เหลืออยู่หกคนที่อุตส่าห์บักบากบั่นทำกันมาทำยากมากช่วงแรกๆเพราะความไม่เข้าใจ นะหลังจากนั้นพอทำแล้ว ผลผลิตออกมา เท่าๆกับที่ขายโรงสีแต่ว่าเราขายได้มากกว่าก็ได้ได้เงินมากกว่าเพราะราคาข้าวพันธุ์กับราคาข้าวที่ขายโรงสีเนี่ย มันแตกต่างณทุกวันนี้ รัฐบาล ซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเกวียนนะครับถ้าเป็นข้าวพันธุ์ก็ขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือนอกเหนือจากทำพันธุ์ข้าวแล้วเนี่ยยังมีอย่างอื่นไหมในในในหมู่บ้านเนี่ยครับ
ในหมู่บ้านเนี่ยก็ก็มีที่เรื่องเห็ดนะที่ผมว่าเนี่ย
ก็มีเรื่องเห็ดอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าครับ ส่วนตัวผมเองก็ทำธุรกิจรถเกี่ยว
อ๋อ
เป็นเป็นรายได้เสริม
อ๋อ
ควบคู่กับนาเพราะมันสมดุลกับอาชีพผมสมดุลกับอาชีพหลักคือทำนานะผมก็มีรถเกี่ยว สร้างรถเกี่ยวขึ้นมาไปเกี่ยวตัวเองบ้างรับจ้างเกี่ยวบ้างมันก็อยู่แบบพอเพียงถามว่ารวยไหมไม่ใช่รวยถ้ารวยผมไม่แต่งตัวอย่างนี้
ครับ ก็นี่ถือว่าเป็นหลักของความพอเพียงครับคุณลุงครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือ วิถีชีวิตของลุงเฉียมเจียมสุภานะครับปราชญ์แห่งบ้านรางไม้แดงครับ ขอบคุณครับ
ครับผม